สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยของเรานะคะ เรียนเรื่องสมิงพระรามอาสาเหมือนเดิมนะคะนักเรียนจากเรื่องราชาธิราช ในหัวข้ออ่านคล่องต้องพัฒนาค่ะนักเรียน ดูไปพร้อมๆกันค่ะ อ่านคล่องต้องพัฒนา การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วที่มักจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ จะเป็นการอ่านโดยไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้า ซึ่งผู้อ่านจะต้องใช้ทักษะและความสามารถที่เคยฝึกฝนมาเพื่อให้การอ่านนั้นออกเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นผู้ที่จะอ่านออกเสียงร้อยแก้วได้ร้อยแก้วได้ดีนะคะ จะต้องฝึกฝนและพัฒนาตนอยู่เสมอนะคะนักเรียน ภาระงานวันนี้นะคะที่ครูจะมอบหมายให้นักเรียนได้ ทำเป็นการบ้านลงในสมุดแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนทุกคนอ่านบทความที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ แล้วก็อ่านข้อความเสร็จแล้ว แล้วก็ให้นักเรียนคัดลายมือด้วยตัวบรรจงลงในสมุดแบบฝึกหัดของนักเรียนเองนะคะ บทความที่ครูยกมาก็ไม่ได้เยอะนะคะ นักเรียนอ่านให้คล่องแคล่วแล้วก็ทำความเข้าใจในเนื้อหาความหมายด้วยนะคะ และจากเรื่องเผื่อนักเรียนจะอ่านไม่เห็นนะคะ อันนี้คือมันตัวเล็กไป ครูขยายได้แค่นี้ จากเรื่องเชิงผาหิมพานต์นะคะ นักเรียนของสุชีพปุญญานุภาพค่ะ เผื่อนักเรียนจะอ่านไม่เห็นนะคะ เวลานักเรียนคัด ภาระงานที่ครูให้นักเรียนรับผิดชอบด้วยนะคะ เขียนให้สวยค่ะ แล้วก็จะได้คะแนนดี <laughs> วันนี้ ยุติแค่นี้ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ